วันนี้นะคะมีคำถามมาเยอะมากๆเลยนะคะ เกี่ยวกับลูกค้าที่ติดแบ็คลิสต์แล้วซื้อได้ไหมนะติดแบ็คลิสต์ซื้อได้ไหมตอบได้เลยนะคะ ว่าติดแบ็คลิสต์สามารถซื้อได้นะคะ แต่ว่ามีขั้นตอนนะคะ ทีนี้เราจะแยกประเด็นออกเป็นนะคะสามหัวข้อด้วยกันนะคะ ว่าติดแบ็คลิสต์แล้วซื้อได้ไหมคำถามยอดฮิตมากที่ลูกค้าทักมานะคะ เอาละค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ซื้อได้ก็เพราะว่าลูกค้านะคะต้องมีเงินดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาตัวรถนะคะ เพราะอะไรเราถึงดาวน์ใช่ไหมคะ เพราะว่าลูกค้าเคยมีประวัติเสียไงคะ แบงค์เขาก็ต้องมีเงื่อนไขในการที่ให้ลูกค้าดาวน์เพื่อให้กู้ยอดน้อยลงแล้วก็ผ่อนเพื่อลดความเสี่ยงของทางแบงค์นั่นเองค่ะ เอาง่ายๆนะคะ สมมุติว่าราคารถเนี่ยอยู่ที่ สามแสน บาทนะคะ อ่าคำนวณเลยค่ะ ราคาหน้าเต็นท์เขาขายกันอยู่ สามแสน นะคะ ลูกค้าดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่แหละค่ะ ลูกค้าต้องเตรียมเงินไว้นะคะ เจ็ดหมื่นห้าพัน นี่คือพื้นฐานนะคะ ลบเท่ากับค่ะ เท่ากับลูกค้าจะกู้แค่ราคารถนะคะ สองแสนสองหมื่นห้าพัน บาท ที่เหลือก็คือวงเงินผ่อนนะคะ ง่ายๆมากเลยค่ะ เงินดาวน์ก็ไปหักในราคาตัวรถที่เหลือคือผ่อนนะคะ นี่เป็นเงื่อนไขของแบงก์ธนาคารนะคะ ไม่ใช่เงื่อนไขของเต็นท์ เต็นท์ตั้งราคาตามราคาตัวรถ การกู้ธนาคารเป็นเงื่อนไขของ ธนาคารนะคะ โอเค อันนี้กรณีกรณีแรกนะคะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นคือเบสิกนะคะ โอเค แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นลูกค้าก็ต้องมีคนค้ำนะคะ หนึ่งท่าน ค้ำนะคะ บางแบงค์เนี่ยเขาอาจจะแค่ค้ำที่เอ่อค้ำติดตาม ค้ำให้มีโฉนด ค้ำเพื่อลูกค้าไม่หนักอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือค้ำแบบเอ่อคนค้ำขอมีอาชีพหน่อยนะคะ อย่างเช่นพนักงานบริษัท หรือว่าพนักงานโรงงาน หรือว่าอาชีพชัดเจนหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ คือขอค้ำติดตามเฉยๆ กับกรณีที่สองนะคะ ก็คือเราต้องมีเงินดาวน์เป็นพื้นฐานอยู่แล้วล่ะค่ะ กรณีที่สอง เกี่ยวกับคนค้ำที่สองค่ะ ก็คือค้ำเนี่ยแบบมีโฉนดที่ดินนะคะ แบบมีโฉนดที่ดินนะคะ ขอที่มี ภาระอยู่ผ่อนอยู่ก็สามารถค้ำได้นะคะ หรือค้ำแบบมีโฉนดที่ดินแล้วนะคะ ก็คือไม่มีภาระผูกพันนะคะ ขอแค่ข้างหลังโฉนดนะคะ ลูกค้าเป็นชื่อของเจ้าของโฉนดที่ดินก็จะสามารถค้ำประกันได้นะคะ อันนี้คือวิธีปลดล็อกสำหรับลูกค้าที่ติดแบ็คลิสต์นะคะอ่าแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นห้ามนะคะ มีกรณีขึ้นศาลฟ้องร้องนะคะ อันเนี้ยซื้อไม่ได้เลยนะคะ ล้มละลายก็ซื้อไม่ได้เลยนะคะอ่ะ กรณีที่สามนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราไม่ต้องการดาว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เราอาจจะดาวประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็มีแบงค์รองรับนะคะ มีแบงค์รองรับเนี่ย แต่ลูกค้าต้องมีอาชีพชัดเจนนะคะ รายได้ชัดเจนนะคะ รายได้สามเท่าของค่างวดขึ้นไปนะคะ อันนี้ก็สามารถซื้อได้ อันนี้คือดาวน้อยนะคะ แต่ว่าขอเป็นลูกค้าที่เป็นเจ้าของโฉนดที่ดินนะคะ ข้างหลังเนี่ยขอให้เป็นชื่อเจ้าของโฉนดที่ดิน อันนี้ก็สามารถซื้อคนเดียวจบได้นะคะ ดาวนิดหน่อยแล้วก็เป็นเจ้าของโฉนดที่ดิน เจ้าของกรรมสิทธิ์ก็สามารถซื้อได้นะคะ โอเคค่ะ อันนี้สามหัวข้อสั้นๆนะคะ หัวข้อแรกนะคะก็คือดาว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ขอค้ำนอกหนึ่งคนนะคะ หัวข้อที่สองก็คือดาว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ขอค้ำเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์นะคะ กรณีที่สามนะคะก็คือ ดาวประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ขอเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์โฉนดที่ดินซื้อคนเดียวได้นะคะ นี่คือแบ็คลิสต์นะคะ ที่เหลือเงื่อนไขอื่นๆหรือเพิ่มเติมอื่นต้องทักเข้ามาถามนะคะ ของทางเต็นท์ Prostar Auto Car แปดแปด นะคะ สามารถช่วยลูกค้าได้นะคะ หรือว่าทักมาหาเขาฟังก็ได้นะคะ ก็อยู่ที่เบอร์นะคะ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ นะคะ อยู่บางบัวทองค่ะ ตลาดรถยนต์นานาคาเซ็นเตอร์ อยู่ในล็อก เอฟ แปด เอฟ เก้า ของทางเต็นท์ Prostar Auto Car แปดแปด นะคะ ยินดีให้คำปรึกษานะคะ สวัสดีค่ะ